สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังไปค่ะพี่น้อง กำลังไป
ครับ เฮาสิพาไปหายายจื้นครับ ไปซิดเบ็ดกัน เมื่อวานได้ยินข่าวว่าได้หลายตัวครับ หมู่ผมมาก่อนเมื่อวาน
ไปตะเกียบเลย
มื้อนี้ก็เลยว่าสิไปแก้มือครับ
เป็นตำรวจ
เก็บหยังก่อน ผักเกษตร โอ้ ฮ้อนแดด
โอ้ย
ตกปลามันกว่า
โอ้ย
ครับพี่น้อง เฮาสิพาไปเบิ่ง เมื่อวานเพิ่นมาเยาะเย้ยเด้ เพิ่นมาอ้างเฮาเด้ว่าเพิ่นได้ปลา
เดี๋ยวไปฮอดนี่ ห่วย มันเที่ยงแล้วติ เป็นตาได้เผาปลาบ่
เปลี่ยนเกิบแล้วครับนี่ เปลี่ยนรองเท้าให้น้องชาย ให้ลูกชาย แล้วก็เลยมาเลยครับ ครับพี่น้อง มาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิได้หรือบ่ได้ มารอเบิ่งครับ รอชมครับพี่น้องครับ โอ้ หน้าเป็นสิว มาพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้ใกล้ฮอดแล้วครับผม รอเบิ่งรอชมครับ มาครับพี่น้องครับ เฮาเข้าบ้าน เฮาเข้าบ้านโนนขอนทอนแล้วครับ
โนนขอนทอย
เออ โนนขอนทอย บ่เห็นนอนหนู เอิ้นบ่เห็นยอยักษ์ โนนขอนทอยครับ
นี่ค่ะ ข้าวนาปังเพิ่นค่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง
ครับ
สวยงามมากเลย บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง บริสุทธิ์มาก
นี่พี่น้องเฮา เดี๋ยวก็สิเห็นยายจื้นแล้วว่าลาวสิได้หรือบ่ได้ แล้วก็เลี้ยวขวา นี่นะครับ
ม่วง
มาบ้านพ่อใหญ่ลีแล้ว
มะม่วงอะไรนะ มะม่วงไข่
ครับพี่น้อง
จมตาสิ <coughs> ก้อยบักม่วงลงไปกินฟรีนำบ่ มาแล้ว ยายเห็นแล้วก็สิดีใจเลยเนาะ มีหมู
นี่ครับ รถยายจื้น รถยายจื้นครับนี่
จื้น เอ้ย จื้น
ยายจื้น
นั่น หมวกข่อย
ยายจื้น
เอาบ่เข้าพุ่นบ่ รถมันฮ้อน
บ่เป็นหยังดอก
เฮ็ดตัวรถจุง
ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างลงไปครับ นะครับมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วพี่น้องนี่ จอดรถเรียบร้อยครับเปลี่ยน รองเท้าเรียบร้อยครับเปลี่ยน ยางให้ลูกชายเรียบร้อยมาพี่น้องเฮาสิพาลงไปเบิ่ง แก้มสิไปหยังเกาะ สิไปหยังเกาะ
มีไข่มดแดง
มีแง่ไข่มดแดง เอาแยกกันไปครับคนละทาง แก้มสิไปหาแง่ไข่มดแดงผมสิพา นี่ครับพี่น้อง อุปกรณ์ เบ็ดครับ ฮะ มาแม่ ครับนี่ มากวาง เออจังอันนั้นขึ้นมาอีกก็ได้หรอ แก้มสิไปแง่ไข่มดแดง <coughs> มาครับผู้หนึ่งหากิน ผู้หนึ่งหากินทางต่ำผู้หนึ่งหากินทางสูง
ไปเกินพี่น้อง
มา
จะได้กินของข่อยนี่แหละเบิ่งส่งแล้ว
ไป แม่นบ่บุเดี๋ยวสิพาเว้า
เยอะขึ้นมา
ไปแล้วครับ เพิ่นสิไปแย่ไข่มดแดงเพิ่นว่า ครับ บ่ย่างใกล้เพิ่นดอก เพิ่นบ่มีตาหลัง เราย่างไกลๆ หากินของสูงครับ <coughs> เพิ่นหากินของสูง ไปแล้วครับคาบกระตาขามทงไปแล้ว ลงมาฐานี่แหละ เดี๋ยวมาแง่ตัวนี้หมองคนนั่ง หมองคนนั่ง หมองคนนั่ง หมองคน เอาเพิ่นลงไปท่าใดล่ะบัด
เอานั่นเด้
<coughs> เฮ้ย
แม่นบ่เอว
น้องครับ
เดี๋ยวอุปกรณ์ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช้ห้างหมดไป
โอ้โหไปห้องของโอ้
เออโอ้ยเอากันแล้วขากันแล้วบัด เอาข่อยไปหาของข่อยก่อนบัดนี้ มีทั้งว่าไป ลงท่านี่ล่ะ นี่ครับบรรยากาศ มาตกปลาครับ สีเบ็ด เอาพากันไปทางไหนทางนี้บ่ ฮะ เอามันไปบ่ได้บ่นี่
ได้บ่มันยากมันหกบ่ พวกเราพากันมาจาก
โอ้ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้
มันเป็นโชคไปบ่ได้มาบ่ได้มันหกคุณขึ้นไปเทิงมองกกกอยู่ข้าม
เอาพี่น้องอ้อมไหมครับ มาครับพี่น้องครับ ยางอ้อมแล้วครับ ยางอ้อมครับ ฟ้าพริกเพิ่น เอา เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย
ของเจ้าสิ ขั้นยาว
สวัสดี เอามันพูดอะไรเหรอนี่ คือความดีเลย
มาเก็บเห็ด
เอา มาเก็บเห็ดจังไหนคือมีเบ็ด
เอาเบ็ดมาซีดน้ำ
ได้บ่เห็ด
เห็ดเพิงเพิ่นเก็บไปก่อนแล้ว
บ่ได้กินดอกสัน ได้จักตัวไป
ดำเจ้าอยู่สิ
ได้จักตัวไป
ได้ปลา4-5 ตัวนี่แหละ
เดี๋ยวถามก่อน โทรศัพท์นี่กันแดดมันวะนี่
กันแดด
ก็ตั้งตากแดดแท้
อีกอยู่ประมาณจัก5 นาทีหรือ3 นาทีก็ปิดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ล็อกไว้
ครับ
ให้ปลากินได้ใจพี่น้องเห็น ตอดอยู่วงเนื้อน
ครับได้จักตัวไปนี่
เอาแล้ว
เอาแล้วไปแม่ไปแม่
เอาพี่น้อง
เอาพี่น้องกินแล้ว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 
นาดินเลย
กินแล้วครับกินแล้วครับ กินอยู่แล้วอยู่แล้วนั่นดึงเลยเออ
เบิ่งสิแม่นปลาหยัง
ปลาขาววะ
โอ้พี่น้อง
ปลาหนัง ปลาหยัง
ปลาหยังปลาหยัง
ส่วนนาลอกได้บ่
นาดินว่านาลอก
เจ้าคือบอกเงี้ยมาอีก
เอาคุยไปหงว่าพ่อเนาะ
เต้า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 
เพี้ยนนะ
เต้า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  มาแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
ถึงแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วตะเพียนไฟ
แมนตัวนี้
จักศพแล้ว6 ศพ
เอาเงี้ยหยังนี่
อันนี้เงี้ยมัน
เงี้ยเหม็นบ่
ไปแม่เอาไป
มันกินคือเก่า
เงี้ยหมัก
เอาไปใส่ของแล้วลูก เอาแล้วเด้อบัดนี้เด้อมามามาเขามาคือกันแล้ววะ โอ้ เพิ่นสิทำแต้มแข่งกันเด้
อีหยังอยู่ในกระสัง อีหยังอยู่ในกระสัง
ปลาแล้ว
ปลาอีหยังคือแยกกันไว้จังซี่
ธรรมดาเด้
อันนี้ของผู้ใดนี่
ของยายจื้น
เอ้า โอ้ แยกกันไว้ คนสุดท้ายก็เอาไปกิน เอ้า เพิ่นได้หลายแล้วตัวนี้แหม โอ้
ดีอยากมันเสีย ได้ลาบนี่เหรอเนี่ย
โอ้ เพิ่นได้แล้วพี่น้อง อ๋อ ปานนั้นติเด้อนี่
โอ้ย เงี้ยห้ำเนี่ยเหรอ
ฮะ
เงี้ยห้ำเนี่ย
ปานนั้นติ ไปซื้อเหยื่อมาไหม
ไปเอาเหยื่อมาอีกเจ้า
ไปซื้อไป ไปซื้อไป
โอ้ย เจ้าเอาไปซื้อรถ
ไป มาบังหันนี่
ก็แย่แล้วเดี๋ยวขี่ไปรถ
โอ้ย มึงก็ลงทุนแหน่
โอ้ย
ต้องสิซื้อเหยื่อให้ ต้องสิให้ไปซื้อให้ เบ็ดก็ยืมให้ยืม
เส เบ็ดเส
เบ็ดกูเดียหลังหนึ่ง
โอ้ ข่อยก็เอาไว้นั่นเด้ ให้แล้วนั่นเด้
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน ปลาสิบ่กินเบ็ด เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นนี่ละ คือมาหาอยู่หากินได้หลายหน่อยๆ แล้วแต่แล้วพี่น้อง เพราะว่าแล้วแต่
พี่น้อง
แต่ว่ามามื้อนี้บ่
เพิ่นได้แล้วครับ
บ่ผิดหวัง
เดี๋ยวรอเบิ่งของผมบัดนี้ สิลง
ตั้งท่าแดดมันจะออกเป็นสีมืดๆ นิดหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยภาพบ่ชัด หันมาทางนี้ เอา ขอบคุณ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ที่เข้ามาชม ช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL ฝากเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวสิมีคลิปต่อไป หาอยู่หากินอย่างนั้น ให้พี่น้องติดตาม
เพิ่นได้แล้วครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณ สวัสดีจ้า
เอารอ
ทำทะละลำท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 ำ
เอาพี่น้อง อันนี้ก็จักแม่นหยัง
เอาลงบาดนี้
เป็นจะม่วนให้ เอาพี่น้องเฮา เดี๋ยวผมลงมือก่อนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดี ร่ำร่ำรวยรวย ร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ เฮลเฮล บายบาย